ครับก็เป็นอีก เช่นเคยนะครับ มาที่ตรงนี้ชายทะเลวัดไทรย้อย วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เดือนเมษายนนะครับ น่าจะเป็นวันที่8ที่ทุกคน เข้าใจนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยทดสอบไมค์ด้วยเพราะไมค์ตัวเนี้ยกับไมค์โบย่าผมชอบมันแต่มันพลาดตรงที่ว่าตอนเราใช้ กับ ไม้ gimbal กันสั่นเนี่ยเวลาเรา ปลดออกปั๊บ มันก็จะ คือมัน ก็ถ้าเป็นไม้ gimbal เนี่ยมันจะ ตั้งอัตโนมัติพอเราปลดออกปั๊บเนี่ยมันจะหมุนตีกลับคือมันจะไม่ได้ล็อกเพราะมันใช้ระบบแม่เหล็ก เขาเรียกศูนย์ส่วนถ่วงดุลนะครับเขาเรียกไม้กันสั่น ที่ลุงพลใช้อยู่นะผมลุงพลแนะนำครับว่า ใช้ของโมซ่า มินิ MX แล้วก็ ถ้าใช้ของ DJI ก็จะเสียงดีพอดีจังหวะวันนี้พระเข้าลงโบสถ์ ก็จะตีระฆัง ข้างหลังลุงพลก็จะเป็น โบสถ์ของวัด ไทรย้อยนะครับ ทีนี้ไม้ gimbal ในลุงพลจะขอบอกนะครับวันนี้จะมาจะอธิบายเรื่องไม้ gimbal เนี่ย มันดียังไงครับคือหนึ่งอย่างที่ลุงพลพูดเนี่ยไม้ gimbal เนี่ยคือสภาพการ ถ่ายทำ YouTube แล้วก็วิดีโอเนี่ยมันจะไม่เต้นแบบสั่น ทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น มือถือเนี่ยที่ใช้มือถือถ่ายแบบเปล่าๆเนี่ย ถ้าระดับเครื่องหนึ่งประมาณ 17,000 18,000 ก็จะเป็นเกรดที่สูงขึ้นไปนะครับ มีสมรรถนะ ที่ดี ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเป็นระบบ Android นี่ก็จะ ระดับ 17,000 18,000 20,000 กว่าเนี่ยคือ1 CPU นะครับ CPU หรือพวก Snapdragon เนี่ย860เนี่ยคือจะสูงขึ้นไปเลย แล้วถ้าเป็นเครื่อง Kirin พวกระดับ CPU พวก Kirin นะครับ Kirin อย่างน้อยเนี่ยอย่างหัวเว่ยเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างหัวเว่ย Y9 เนี่ยประมาณ Snapdragon เนี่ยมันไม่ใช่นะครับแต่มันจะเป็น CPU ของ Kirin 710 ความเสถียรของภาพก็จะดีเลยแล้วกล้องเนี่ย ความละเอียดของพิกเซลก็จะสูง ระดับเครื่อง20,000 กว่านะครับแล้วก็อย่างหัวเว่ย Y9 เนี่ยใช้ CPU ของ Kirin 710 แต่ถ้าเป็นพวกหัวเว่ย นะครับ ถ้าพวก ระดับ 20,000 กว่านี่ก็จะ CPU เขาจะดี เพราะฉะนั้นระบบกันสั่นและกล้องเขาก็จะประมาณพูดง่ายๆว่า50 ล้านขึ้นไป เช่น Redmi คนเคยใช้ครับ Redmi 10 ก็ดีนะครับ กล้องประมาณ 48 ล้าน ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ ทั้งนี้และทั้งนั้นในความจำที่เราใช้กับโทรศัพท์เนี่ย สำคัญนะครับ สมัยก่อนที่ลุงพลใช้เนี่ยมันจะมีความจำตั้งแต่ 16 GB อย่างต่ำนะครับ เครื่องระดับไม่กี่พันบาทก็ 2,000 พันกว่าบาทก็อยู่ระดับประมาณ 8 GB 16 GB แล้วก็ ขึ้นลงมาเป็นหัวเว่ย Y7 นี่ก็ตอนที่เล่นกันใหม่ๆก็ อยู่ในระดับ CPU นี่ก็อยู่ ความจำเครื่องก็อยู่ในประมาณ 32 GB นะครับ ก็ถือว่าเก่งแล้วแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับอย่างต่ำสุดอย่างน้อยสุดในต้องให้ 64 GB นะครับ แล้วก็ CPU เราต้องทราบนะครับว่าของอะไร ที่ลุงพลเคยเล่นมา Y7 นี่มันจะเป็น Snapdragon 486 ก็เครื่องเล่นไปเล่นมา ร้อนนะครับ เครื่องร้อน Redmi เหมือนกันนะครับ เครื่องร้อน แต่ถ้าเป็น Kirin 710เนี่ยไม่ร้อน คนกล้าพูดเพราะลุงพลใช้มาแล้ว วันนี้ก็เลยมาอธิบายนะครับ แล้วก็มาทดสอบไมค์ด้วย วันนี้ว่างๆยังไม่ได้คุยเรื่องทำในวันนี้ เอาแค่ประมาณบอกเอาเรื่องเกี่ยวกับ จะเรียนให้เรียนรู้นะครับ ให้ศึกษาดูนะครับ นี่ก็คือ จากประสบการณ์ เพราะฉะนั้นมือถือเนี่ยสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะมีระบบของมันอยู่ ก็คือ ข้อแรกเลยเราไปที่ร้านปั๊บเนี่ย เราต้องการถ่ายวิดีโอ พูดยังไงว่าเยอะนะครับ30ช็อต30คลิป40คลิปขึ้นไปเนี่ยเราควรจะใช้ CPU เนี่ยอย่างน้อยอย่างต่ำนะครับ 64 GB นะครับ ความจำนะครับมันจะมี ความจำเครื่องในตัวผมต้องคุยกับทางร้านนะครับว่าความจำเครื่องเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ CPU ของอะไร Adreno หรือ Snapdragon หรือ Kirin 710 ก็ อันนี้ก็คือความแตกต่างของ ความเร็วของเครื่องนะครับ ยิ่งความจำเครื่องเนี่ย64 ขึ้นไปเนี่ย64 128 เมกเนี่ยแล้วยิ่งแรมประมาณ256เนี่ย นะครับ ถ้าแรมประมาณ256นี่ความจำเครื่องนี่ใน256 GB นี่ถือว่าเยอะนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะมีมือถืออยู่ยี่ห้อหนึ่งที่เขาลงอยู่ใน YouTube ก็รีวิว ก็จะเป็น ยี่ห้อใหม่นะครับ Poco ก็มี แรมประมาณ256แล้วก็ มี Zero นะครับ Zero เนี่ยก็พูดง่ายว่าไอ้รุ่น Zero เนี่ยเครื่องสีเหลืองนะครับก็ประมาณ256 ก็ต้องไปศึกษาดูในร้านนะครับแรมประมาณอย่างตามปัจจุบันที่ลุงพลใช้อยู่นี่ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น Oppo นะครับ Oppo A58 ความจำเครื่องก็128แรมก็อยู่ที่ GB นะครับแล้วก็ ความจุนะครับมันสามารถจุได้นะครับเพราะมันแรมประมาณ128เมก128เมกถือว่าเยอะแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ 30-40 คลิปก็ เยอะเพราะปกติแล้วในวิดีโอเนี่ยคุยกันเนี่ยประมาณ30นาทีเขาก็อยู่ระดับเนี้ยครับต่อคลิป บางคลิปบางท่านเขาก็ทำแค่4นาที บางท่านเขาก็ทำแค่10นาทีบางท่านเขาก็ทำอย่าง ตามวัดตามวาและพระอาจารย์ที่เขามีภูมิความรู้สูงแล้วก็อธิบายเรื่องสาธยายเรื่องธรรมเขาก็จะใช้ การพูดคุยในบางทีระดับ คลิปหนึ่งเนี่ยประมาณ40กว่านาทีเกือบชั่วโมงนะครับ50กว่านาทีก็มีเยอะแยะนะครับเข้าไปหาดูเพราะปัจจุบัน YouTube เนี่ย มันจะกระจาย YouTube ข้อดีของ YouTube ก็คือว่า77จังหวัดเนี่ยไปถึงหมดแล้วมันไม่ใช่แค่ไปถึงแค่77จังหวัดภายในประเทศไทยนะครับ YouTube แค่เราพิมพ์หัวข้อเรื่องเนี่ย เราอยากจะฟังอะไรเราอยากจะต้องการรู้อะไรเนี่ยเราพิมพ์เข้าไปในอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างคนไทยที่อยู่ใน นอร์เวย์นะครับในกลุ่มสแกนดิเนเวียเนี่ยเขาก็จะดู YouTube เนี่ย เพราะบางคนเนี่ยเขาอยู่ ยกตัวอย่างนะครับบางคนเนี่ยเขาได้แฟนสามีเป็นคนชาวนอร์เวย์เนี่ยอยู่ในกลุ่มสแกนดิเนเวียนะครับปฏิเที่ยงคืน เขาก็จะเข้าไปดูใน YouTube ว่าในจังหวัดเพชรบุรี อำเภอชะอำเนี่ยบ้านเกิดนะแล้วก็พี่น้องเขาจะพี่น้องเขาแล้วก็ดูว่าวัดวาอารามแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นสิ่งแปลกใหม่ในอำเภอชะอำเพชรบุรีเขาก็อาศัย YouTube นี่แหละครับ เพราะว่า ต่างประเทศเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยเขาจะเข้าไปดูในช่อง ตามปกติที่สถานีถ่ายทอดนี่ เขาก็มีนะครับลงใน YouTube แล้วก็มี ไลฟ์สด แต่ส่วนมากแล้วเขาไม่ค่อยเข้าไปดูกันเขาก็จะเข้าไปดูใน YouTube อย่างฝรั่งนะครับอย่างในกลุ่มยุโรปเนี่ย เขาจะดู YouTube สักครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าประเทศไทยกรุงเทพแบงคอกเราเนี่ย มีการพัฒนาและก็ความเจริญไปถึงขนาดไหนนั้นณปัจจุบันก็เป็นสิ่งที่โชคดีนะครับว่าปัจจุบันนี้คน ชาวตะวันตกนะครับคนต่างประเทศ ที่เดินทางมาจาก ในกลุ่มสแกนดิเนเวีย นะครับไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์กนะครับสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ เขาก็มาเข้า พอยิ่งช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะเข้ามา จัดเป็นทัวร์นะครับมากันเป็นลำๆเครื่องบิน มากันหลายลำแล้วก็มาลงอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมิก็เข้ามาเที่ยวเพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลระดับโลก พูดยังไงว่าชาวต่างชาติซึ่งอยู่ยุโรปไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ แล้วก็อังกฤษ แล้วก็เยอรมันนะครับ แล้วคนบางคนที่เขา ไปทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยอย่างไปมีสามีอยู่ที่เยอรมันเนี่ยเขาก็ ปัจจุบันนี้เราคนไทยเขารู้จักกันทั่วโลกแล้วนะครับเพราะว่า มีการแสดงออกทางวัฒนธรรม อยู่ที่ต่างประเทศ อย่างเช่นออสเตรเลียนะครับก็เคยจัดกิจกรรมนะครับมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีวง วัฒนธรรม โดยการประสานงานของสถานทูตไทย แล้วก็ไป เอาเอกลักษณ์แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีแล้วก็จัด อุปกรณ์เครื่องมือนะครับขึ้นเครื่อง แล้วก็ไป แสดงโชว์ระหว่างสถานทูตเขาก็จะติดต่อกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานทูตของออสเตรเลียหรือจะเป็นสถานทูตของสวีเดน นอร์เวย์นะครับ เขาก็จะพวกเดนมาร์ก เขาก็จะ เชิญนะครับแล้วก็ ต้องการให้คอนเสิร์ตในประเทศไทยหรือวัฒนธรรมประเพณีไปแสดงโชว์ใน งาน ภายในต่างประเทศนะครับเขาก็มีกิจกรรมอยู่ก็ลุงพลลองเข้าไปดูนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าปัจจุบันนี้ ประชากรแล้วก็ลูกหลาน นะครับแล้วก็ มีซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเราก็มีเยอะนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น ศิลปะป้องกันตัวเนี่ยมวยไทยนะครับก็มี ซอฟต์พาวเวอร์ที่ทางภาครัฐบาลเนี่ยจัดเป็นคณะไปแสดงกิจกรรม อยู่เป็นเนืองๆนะครับแล้วก็ เราเป็นคนไทยในสัญชาติไทยแล้วก็เกิดมา ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ แล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงคุณธรรมนะครับมี มโนธรรมนะครับมีพรหมวิหารสี่มีมโนธรรมจริยธรรมมีเมตตากรุณาอุเบกขาเราโชคดีนะครับ ลุงพลก็เลยมาสาธยายฟัง ลุงพลจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย พม่านะครับปัจจุบันนี้เขายังรบกันอยู่ยังรวบรวมเอกราชไม่ได้ก็ จะมีชนชาติแต่ละกลุ่มนะครับแล้วก็ เผ่าพันธุ์แต่ละเผ่าพันธุ์ยัง กระจายกันอยู่ในประเทศพม่าเนี่ยยังปัญหามากมายมหาศาล พม่าที่เคยมาทำงานในเมืองไทยก็เล่าให้ลุงพลฟังนะครับว่า บ้านเมืองเขาไม่สงบ แล้วก็บอกว่า คนไทยนี่โชคดี ลุงเขาถามลุงพลนะครับว่าขอเพียงแค่เขารู้นะครับว่าถ้าตายวันนี้แล้วเกิดพรุ่งนี้เช้าเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยเขายอมฆ่าตัวตายแล้วก็ เกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยเพื่อที่จะได้มีบัตรสัญชาติเป็นคนไทย เพราะว่าเมืองไทยมันสงบร่มเย็นแล้วก็ไม่มีสงครามนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ไม่ว่าลาวเขมรพม่าเนี่ย เวียดนามก็ไม่มีสงครามครับตอนนี้สงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันระหว่างภายในประเทศของเขา ก็คืออันนั้นเป็นเรื่องของบ้านเมืองภายในของเขา นะครับแต่ก็เกิดมีการสูญเสียกันมีการตายเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าหดหู่ วันนี้ก็เลยเป็นโชคดีนะครับเพราะปัจจุบันนี้ถ้าเกิดสงครามเนี่ยช่อง7ช่อง3ช่อง9ก็ไม่สามารถเดินทางไปถ่ายทำทีวีออกอากาศได้ก็ต้องอาศัยเนี่ยนะครับคือสมาร์ทโฟนมือถือที่ เยาวชนแล้วก็ ชาวพม่านะครับซึ่งอยู่ในประเทศของเขาเนี่ยไม่ว่าย่างกุ้งกรุงเนปิดอร์ นะครับ มอลแมนมันดาเลนะครับยะไข่ เพราะทุกหัวเมืองต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีสมาร์ทโฟนและมือถือแล้วก็มีอินเทอร์เน็ต เพราะปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับนะครับอินเทอร์เน็ตเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งประจำชีวิตของชาวโลกนะครับไม่ใช่ชาวไทย ทุกคนที่เกิดมาในยุคนี้ อินเทอร์เน็ตก็คือไม่ต่างอะไรกับรถยนต์ นะครับ มีความจำเป็นและมีความสำคัญเพราะการสื่อสารการติดต่อการสร้างงาน เพราะปัจจุบันในโลกของ โซเชียลเนี่ยนะครับแล้วก็โลกของ Facebook โลกของ YouTube โลกของสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น TikTok ก็สามารถสร้างรายได้ได้ โดยใช้ความสามารถและปัญญาของตัวเอง วันนี้ลุงพลเลยมาอยากจะทดสอบว่าเมื่อ2 วันก่อนคราวที่แล้วเนี่ยเวลาพูดไปเสียงหายไปเฉยๆแต่วันนี้ไม่รู้เสียงมันจะหายหรือเปล่า ก็เลยทดสอบดู ไมค์ไปด้วย ก็เลยแนะนำนะครับว่ามีปัญญามีโอกาสเนี่ยมีสมาร์ทโฟนมีมือถือเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวนี้ปัจจุบันไมค์ wireless นะครับไมค์ลอย อย่างเนี้ยนะครับไมค์ลอยแบบเนี้ย คนให้ดูนะครับไมค์ลอยเป็นแบบเนี้ย ตัวหนึ่งก็ปัจจุบันนี้ทั้ง tuner ตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาท มันจะเป็นไมค์ลอยตัวหนึ่งไม่ถึง300นะครับเนี่ย คนให้ดูเลยนะครับมันไม่ถึง300นี่คือไมค์ลอย wireless นะครับ มีสองลักษณะในการส่งสัญญาณนะคือว่า tuner ที่เสียบตูดโทรศัพท์เป็น Type C นะครับแล้วก็ ตัวรับสัญญาณอีกตัวหนึ่งก็คือ 3.5 นะครับเป็น wireless 3.5 แต่สัญญาณและคุณภาพเสียงก็ว่ากันไปตามราคานะครับอย่างของ DJI เนี่ยอย่างต่ำก็ประมาณ 2,000 บาท DJI เขาก็เป็นต้นตำรับในการทำไมค์ gimbal แล้วก็ ไมค์ wireless นะครับ แล้วที่เป็นหลักเลยเนี่ยที่ทำมานานและขายอยู่ ตั้งเป็นสิบสิบปีแล้วก็คือไมค์ wireless นี่ก็คือ ของบริษัทโบย่านะครับโบย่าแล้วก็อันดับหนึ่งเลยที่ราคาแพงกว่าเพื่อนก็คือ Saramonic Saramonic แพงบางไมค์นะครับ ไมค์2หัว3หัวเนี่ย ชุดหนึ่งเนี่ย ประมาณเกือบ 20,000 ก็ยังมี แพงกว่ามือถือลุงพลอีก วันนี้ลุงพลเลยมาแนะนำนะครับว่า ในเมื่อเรามีโอกาสเนี่ยนะครับ แล้วก็ ใช้มือถือ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็มาสาธยาย แล้วก็ สาธยายให้ผู้ชมผู้ฟังซึ่งเป็น FC เนี่ย สาธยายให้เกิดสีสันสาธยายให้เกิดสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคม นะครับ พูดให้สร้างสรรค์ เราพูดให้ เจริญรุ่งเรืองพูดให้มีสีมีสันแล้วก็สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆ อย่าไปพูดในสิ่งที่ทำแล้วเสื่อมเสียต่อสังคมนะครับ เพราะเราคนอยู่เป็นหมู่คณะเป็นสังคมเวลา จริงนะครับอยู่เราเกิดมาเราก็มาคนเดียวนะครับเวลาเรากลับเรากลับคนเดียวแต่ที่เราอยู่ ในโลกิยะในเรื่องของสมมุติเราก็ต้องอยู่กับ โลกิยะนะครับก็คือทางธรรมก็เรียกโลกิยะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีดังที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับในเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ย่อมมีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ย่อมมีเราก็ต้องอยู่คู่แต่เราก็ต้องทำให้ทำความเข้าใจกับมันว่าเราต้องอยู่แล้วเราก็ต้องจากสมมุติไป วันนี้เลยมาขอสาธยายเรื่องทดสอบไมค์แล้วก็ สิ่งต่างๆนะครับที่ลุงพลเล่าให้ฟังจะมีโอกาสเนี่ยมีมือถือมีสมาร์ทโฟนทำความเข้าใจลุงพลก็เรียนรู้เพราะสมัยที่มันเข้ามาใหม่ๆเนี่ยในโรงเรียนและในมหาลัยเนี่ย ไม่มีคณะสอนเรื่องเกี่ยวกับการออกอากาศเนี่ยมันคณะสนทนิเทศ ไอ้คณะไอ้เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารมันก็มีอยู่ในมหาลัยแต่เรื่องมือถือแล้วก็คอมเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ ตอนนั้นอายุประมาณสัก40 กว่าลุงพลก็ต้องไปหาซื้อตำราบนเซ็นทรัลแล้วก็เอามาเรียนรู้เอง ระบบ Android นะครับแต่เราเป็นระบบ ถึงขนาดมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ ระบบ iPhone เนี่ยเข้ามาเป็นระบบ iOS นะครับ คนไทยที่มีตุ้งมีตังในสมัยยุคก่อนเนี่ยประมาณเมื่อย้อนไปเมื่อประมาณ20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย พอสตีฟ จ็อบส์ประกาศขึ้นมาว่าจะมีมือถือสมาร์ทโฟนที่ไม่มีปุ่มกดใช้ระบบสัมผัสเนี่ยซึ่งเป็นหน้าจอเรียบ บางคนถึงขนาด จองตั๋วเครื่องบินนะครับ ไปเรียงคิวรอคิวรับซื้อ iPhone ที่ฮ่องกงนะครับ ตอนนั้นบริษัทที่ iPhone ที่ไปเปิดสาขาอยู่ในฮ่องกงเนี่ย คนไทยเราเองนะครับ พอคนที่มีเงินพอมีฐานะเนี่ย อุตส่าห์นั่งเครื่องบินนะครับ iPhone เครื่องนั้นเครื่องรุ่นแรกเลยเนี่ยเครื่องประมาณ 30,000 กว่าเกือบ 40,000 นะครับ เป็นระบบต้องยอมรับความจริงว่ามันเสถียร นะครับส่วน Android นี่ก็เป็น 70% เป็นของ iOS นะครับวันนี้ลุงพลก็เลยมาไทย ตอนแรกลุงพลก็ไม่ได้เล่นในพวก Android นะครับ แต่ iOS ลุงพลก็ยังไม่สามารถที่จะซื้อมา ใช้นะครับ แต่ตอนปัจจุบันเราก็จะใช้ระบบ Android นะครับ ก็คือใช้ Oppo อยู่ ตัวราคากลางๆ ก็ สมรรถนะก็พอใช้ได้นะครับ กล้องก็พอใช้ได้ วันนี้เลยอยากจะแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่มีโอกาสอายุเราอย่าไปคิดว่าเราแก่นะครับ เราอย่าคิดว่า การเรียนการใฝ่ฟ้าหาความรู้เนี่ย มันไม่แก่เกินตัวเลขอายุนะครับ ก็ อยากจะชักชวนให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่เลยนะครับ ผู้สูงอายุรุ่นราวคราวเดียวกับลุงพลเนี่ยเข้ามา ทดลองทำแล้วก็ทดลองศึกษาดู ไม่สายนะครับ เราในเมื่อเรายังเดินเหินได้ร่างกายยังแข็งแรงเนี่ย อะไรที่มันเกิด เป็นประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยแล้วก็สามารถสื่อสารออก YouTube ได้เนี่ยออกอากาศได้เนี่ยทำไปเถอะครับ เป็นกุศลนะครับ เป็นกุศลให้กับเยาวชนแล้วก็ลูกหลานได้ศึกษาต่อไป เอาละครับวันนี้ก็จากลุงพลนะครับจิตเหนือสมุติสาธุครับ